โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้จะสอนแก้ไขการเข้าใช้งานเว็บไซต์โปรไม่ได้นะครับนะ ก็ใครที่เข้าเว็บแล้วก็ เข้าไม่ได้นะครับ วิธีการแก้ไขนะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ตัว unlock ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนะครับ ก็กดลิงก์ใต้ล่างคลิปแล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยคุณก็ได้ตัว loader มานะครับ แบบนี้เลยลากไว้ที่หน้าจอนะ หรือว่ากด double click เข้าไปเลยก็ได้นะ แล้วก็ทำการกด next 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 ไปเลยนะครับ หรือว่าคัดลอก path ตรงนี้ก่อนก็ได้ นะครับ กด install ไป นะครับ เมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็เปิด PC ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่มุมมองก่อนนะครับ แล้วก็รายการที่ซ่อนนะ ต้องบอกก่อนว่าใครที่เล่นโปรเว็บไซต์ในไทยเนี่ย มันชอบบล็อกเว็บโปรผมนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ก็ทำการไปที่มุมมองแล้วก็รายการที่ซ่อนนะครับ ถ้ามึงลบอันนี้แล้วแล้วยังกลับไปเล่นอีกเนี่ย มันก็จะไฟล์ฝังเข้าไปเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ไดรฟ์ C ครับ แล้วก็ไฟล์โปรแกรมนะครับ แล้วก็ unlock นะครับ ก็จะตัวโปรแกรมอยู่นี่นะ ที่เราติดตั้งมา แต่ถ้าใครเนี่ย ไม่อยากใช้ตัวโปรแกรมนะครับ คุณก็เข้าไปที่ไดรฟ์ C ไปที่ Windows นะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า System 32 ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Driver ตรงนี้ แล้วก็ etc นะครับนะ คือ มันจะมีไฟล์ host อยู่ตัวหนึ่งอะนะครับนะ มันจะฝังเข้าไปเป็นไฟล์ขาวๆเว้ยนะครับ ถ้าใครเข้าเว็บผมไม่ได้นะ ต้องไปที่มุมมองเปิดรายการที่ซ่อนด้วยนะครับ แล้วกด delete ลบได้เลย แต่ถ้า delete ลบไม่ออกก็คือมันฝังอยู่นะครับ มึงก็ไปใช้โปรแกรมที่ผมให้ติดตั้งอะนะครับ ก็เข้าไปที่ Drive C ไฟล์โปรแกรมแล้วก็ unlock นะครับ มันจะมีไฟล์ขาวๆแบบนี้ทุกคนเห็นปะ นะครับ มันจะมองเห็นพวกไฟล์ที่ฝังเครื่องเรานะครับ ก็จากนั้นเนี่ยไปที่นี่เลย Drive C แล้วก็ไปที่ Windows แล้วก็ System 32 นะครับ อันนี้เราก็ใช้ตัวโปรแกรมลบ ถ้าเราใช้ตัวโปรแกรมลบเนี่ยนะครับ ไปที่ Driver นะ System 32 Driver แล้ว etc นะครับ จิ้มที่โฟลเดอร์เฉยๆก็ได้แล้วกดตกลง นะครับ แล้วก็ปรับเป็น delete ลบออกทั้งหมดที่อยู่ในโฟลเดอร์นั้นที่ฝังไว้อยู่นะครับ เมื่อคุณกดตกลงไปเนี่ยเว็บก็จะเข้าได้เลยนะครับนะ ไปกด F5 รีเว็บได้เลย หรือว่าถ้าใครกด F5 รีเว็บแล้วมันเว็บยังไม่มาเนี่ย คุณก็ ทำการ restart เครื่องหนึ่งรอบหรือว่ารีเราเตอร์เน็ตสักแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วก็กดเปิดใหม่นะครับ ก็จะได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ วิธีการแก้ไข ก็เล่นโปรของคนไทยเนี่ยก็ระมัดระวังแล้วกันนะครับนะบางทีมัน พยายามบล็อกเว็บโปรกันอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาจะบล็อกทำไมนะครับ แต่ของเราเนี่ยไม่มีบล็อกค่ายไหนแน่นอนนะครับ ก็ใช้งานเลือกเล่นอย่างระมัดระวังแล้วกันนะครับ นี่ปกติละ